สวัสดี ช่วงบ่ายที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผมอยู่ที่ อู่ของ พี เค พี Shop อำเภอนาแก เจ้าของก็คือชื่อเล่นก็คืออาจารย์โต้งนะครับตอนนี้ ตัวเจ้าของสถานที่อยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวเราจะ เข้าไปทักทายแล้วก็แนะนำตัวกันนะครับ โครงการลดควันดำสัญจร ลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมสัญจรของชมรมรวมช่างด้วยใจนั้นเราจะ คัดสรรอู่ที่ มีจรรยาบรรณในการทำงานไม่ชาร์จลูกค้า ดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุด เราจะนำเข้าโครงการลดควันดำรักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมกับ ศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน ACDelco ที่จังหวัดนาที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมอีกหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูว่าเจ้าของเขาเป็นใครนะครับเชิญตามมาครับ อ้าวสวัสดีอาจารย์โต้งสวัสดีครับตัวจริงเสียงจริงของอาจารย์โต้งนะครับอาจารย์โต้งยกเปิดแมสให้สมาชิก
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ได้ดูหน้านิดนึง
ครับผม
นะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับอ้าวโอเคอาจารย์โต้งช่วยแนะนำตัวเองนะครับ
ก็โอ้ซ่อมรถนะครับอยู่ที่อำเภอนาแกนะครับก็ส่วนตัวผมก็ชื่อช่างโต้งนะครับช่างโต้งนาแกนะครับผม
อืม ครับ
ก็อยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ
ครับ
ครับผม
อู่นี้ไม่เล็กนะครับไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราจะถาม อาจารย์โต้งว่า ซ่อมอะไรบ้างแล้วเครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่ผู้หญิงมานั่งด้วยนะ
อืม
<coughs> อ่า หลักๆเลยอาจารย์โต้งซ่อมเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ หลักๆก็จะเป็นตั้งศูนย์ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนี่คืองานหลักแล้วก็จะมีระบบไฟ
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ อ่าเดี๋ยวเชิญพี่พี่ผู้หญิงนะครับ
อ่า มีระบบไฟ
ครับไวริ่งสายไฟด้วย
ก็ ฮะสายไฟครับ
อ่าครับ
ระบบไฟมีปัญหาตัวระบบ โอ บี ดี ทุกอย่างที่เป็นระบบไฟฟ้าของเครื่องยนต์
อืม อืม
ครับ
เครื่องตั้งศูนย์ล้อ
ครับผม
เดี๋ยวดูข้างในอย่าตกใจนะครับว่ารถจอด
<laughs>
กี่คันนะครับ
ครับผม
เดิมทีอาจารย์โต้งอยู่ที่ไหนมาก่อนครับ
เอ่อ แต่ก่อนอยู่ที่นครปฐมครับ
อ๋อนครปฐม
อยู่ที่เอ่อร้านเพชรเกษม เอ่อเพชรเกษมการยางเพชรเกษมเรเดียนฮะที่นครปฐมครับผม
โอ้เพชรเกษมกัญญานี่ดังมากอู่นี้เขาเขา
ครับผมนครปฐมครับ
เขาซ่อมหลายอย่างเหมือนกันนะครับเป็นร้านใหญ่
ครับผมเอ่อ ครับผม
เพราะว่าผมสมัยก่อนผมอยู่บางแค
ครับผม
บางแค สมัยนั้น แถวบางแคก็เป็นทุ่งนาเป็นหลัก
ใช่ครับ
อ่าแต่ตอนนี้
ครับผม
จำไม่ได้แล้วเป็นตึกหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ครับ แล้วมาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้มาอยู่ได้มาเปิดมาเปิดเอ่อจริงจังนี่ก็ประมาณสามปีสามปีกว่า
สามปีกว่า
ครับผม
นะครับแล้วรถเยอะขนาดนี้แล้วทำไงทัน
ก็ ก็อยู่ก็อยู่ที่ตัวลูกค้าด้วย
อืม
ถ้ารีบก็คือเราไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าให้เวลาเราก็เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่
อืมครับ
ครับ
แอร์ทำไหมครับ
ทุกอย่างครับเกี่ยวกับรถยนต์ทุกอย่าง
ช่างกึ่งทำไหม
อ่ากึ่งก็ทำครับ
กึ่งก็ทำ
ฮะ
ยกเป็นคอพ่นสี
อ่าใช่ ยกเว้น
อ่า
ก็อยากทำอยู่ค่ะ
ข้อพ่นสี
คอพ่นสีก็ทำอีก
กำลังว่าจะมีแผนว่าจะ ซื้อมาใหม่
จะทำ
ครับผม
ครับ แล้วก็ ซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์อะไรต่างๆขายมันเครื่องมีครบหมดเลยเพราะดูแล้วมันจะมีครบหมดแล้ว
ครับ ครับผม ฮะ
ก็ในอนาคตอาจารย์โต้งจะเป็นสมาชิกของศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน ACDelco ที่อำเภอนาแก น่าจะเป็นเจ้าเดียวนะครับที่เราคัดสรรและคัดเลือกมานะครับ ถ้าแนวทางวันข้างหน้าจะมีน้องๆต้องการมาฝึก อาจารย์โต้งรับไหม
อ๋อยินดีครับตัวนี้ยินดีมาก
ยินดี นะ
ยินยินดีเลยฮะ
อยากมีความรู้
ครับ
มาจะสอนให้
ครับผม
สอนให้ ฟรีแล้วเก็บตังค์
อ๋อตัวนี้สอนให้ฟรีครับ
สอนให้ฟรี
สอนให้ฟรี
ครับให้มีอาชีพทำมาหากิน
ครับผม ครับ
ครับสมาชิก มีลูกหลานใครอยากจะมาฝึกมาฝึกอาจารย์โต้งได้นะครับ เรียกว่าที่นี่ที่เดียวครอบคลุมทั้งหมดไดแอร์เครื่องยนต์เบรกคลัตช์ตั้งศูนย์ล้อ เคาะพ่นสี
ครับ
นะเครื่องสแกนมีครบหมดสอนให้หมด คือวิสัยทัศน์ของผู้นำเขาจะปั้นคนรุ่นใหม่ขึ้นมา ให้กับ สังคมเราดีขึ้นนะครับลดภาระของสังคม ทุกคนได้มีอาชีพ ทำมาหากินได้
ครับผม
อ้าวฝ่าย เจ้านายใหญ่ที่สุดสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นอาชีพ ว่าจะขายอะไรค่ะ
อืม
ก็แต่ก่อนเปิดร้านเสริมสวย
ก็
โควิดมาปุ๊บก็เลยเปลี่ยน
ก็
เอ่อ
ก็ก็ยังก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ
หันมา ครับหันมาทำอะไร
เรื่องอะไรค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องต้องถามอาจารย์โต้งอาจารย์โต้งเก่งอยู่แล้วครับ
ค่ะค่ะ ค่ะต้องต้องต้องคนนี้ช่วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็ พูดง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นายหญิง เก็บตังค์ก็อยู่ที่นายหญิงจ่ายตังค์อยู่นายหญิง อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติของ อ่าของอู่ต่างๆจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในอนาคตรถรุ่นใหม่ออกมาทางชมรมรวมช่างในใจก็ยินดีจะให้ข้อมูล เกี่ยวกับรถไฮบริดก็ดีเกี่ยวกับระบบแอร์ไฟฟ้า หรืออะไรต่างๆอาจารย์โต้งก็เป็นอยู่แล้วแต่เพื่องานรวดเร็วขึ้น เราไม่ต้องไปค้นหาเอง เราจะมีในกลุ่มช่าง ชี้จุด ให้ไวขึ้นเลย
ครับ
อย่างนี้ ตั้งแต่แอร์เกียร์ออโต้ ซ่อมหัวฉีด นะครับ เครื่องวิเคราะห์เครื่องสแกนเนอร์อะไรต่างๆที่ว่าตัวไหนเราสมควรจะต้องมี ทางชมรม จะคัดสรรให้ว่าไม่ต้องไปซื้อแพง อย่างตัวเป็นแสนเราไม่ไปซื้อหรอกอย่างนี้ซื้อตัวสองสามหมื่นก็ใช้ได้แล้ว
ครับผม
นะฮะ ตรงนั้นก็คือลดภาระลดค่าใช้จ่ายให้กับสมาชิก ตอนนี้เราก็ทำกันมาหลายปีแล้วแต่บังเอิญ ผมไม่ได้เดินทางมาทางนี้บ่อย
ครับผม
ครับเพราะวันนี้ถือโอกาสมาสกลนครมาเยี่ยมอาจารย์หนุ่ยอาจารย์ธร อาจารย์ป้อมหนองคายท่าบ่อ แล้วก็วนเดี๋ยวเข้านครพนม เดี๋ยวก็มีสมาชิกเราอยู่ใกล้ๆนี้นะอยู่ที่
ครับผม
อะไรบ้านก่ำหรืออะไรเนี่ย
เอ่อ
แถวแถวท่าพนมเนี่ย
น้ำก่ำน้ำก่ำ
อ่าน้ำก่ำท่าพนมแล้วก็มีอาจารย์หนุ่ยอยู่เรนูนคร
อ่าบ้านน้ำก่ำ ครับผม ครับผม
ก็อยู่ในเครือพวกเราหมดมีอะไร ถึงกันหมด
ครับผม
สมมติรถของอาจารย์ไปเสียที่ตาคลีนครสวรรค์ทีมงานของนครสวรรค์จะดูแลให้ ถ้าผิดพลาดจาก จากที่อู่ในเครือเราจะไม่คิดเงินลูกค้า เราจะพูดคุยกัน ว่าค่าแรงเท่านี้ให้เด็กค่าแรงนักสามร้อยห้าร้อยตรงนั้น เราค่อยว่ากันแต่เราจะไม่คิดลูกค้า ลูกค้าผมมาเสียที่นี่อาจารย์หนุ่ยช่วยดูแลเราก็บอกว่าค่าใช้จ่าย เท่าไหร่บอก ในกรณีที่ผิดพลาดจากอู่นะครับแต่ถ้านอกเหนือนั้นเจ้าของรถต้องออกเองคือเรื่องปกติ อันนี้ก็คือเราทำงานให้รวดเร็วขึ้นแก้ไขปัญหารถ ลูกของลูกค้าแต่ละอู่ให้ไวขึ้น ครับแล้วก็เราช่วยกันดูแลทั่วประเทศ เพราะเรามีสมาชิกทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์โต้งและ เท่าแก่เนี้ย
ครับ
ที่ให้โอกาส พวกเราทีมงานชมรมรวมช่างด้วยใจมาเยี่ยม ในอนาคต ข้างหน้าจะมีทีมคณะกรรมการแล้วก็ครูฝึกสอน แต่ละเคสจัด อบรมฟรีให้หมดสมาชิกทั่วประเทศ แต่ต้องเดินทางไกลนะ จะจัด หนึ่งทะเลหรือสองภูเขา ให้สมาชิกได้พักผ่อนในตัวแล้วก็ได้นำความรู้กลับมาใช้กัน
ครับผม
ครับต้องหลังโควิดให้นิ่งก่อน นะครับ ก็สิ้นปีจะมีการสัมมนาของ ACDelco ก็ต้องเตรียมตัวไปอย่างน้อย สามวันขั้นต่ำอย่างเร็วที่สุดสามวันนะถ้าไปกลับน่าจะสี่วัน แต่ยังไม่รู้จัดที่ไหน ก็ขออวยพรให้จับรถเก๋งกลับบ้านนะ <laughs> อ้าวได้เวลาที่เราจะไปชมด้านในอู่นะครับแล้วอย่าตกใจนะครับรถไม่มาก เดี๋ยวเข้าไปชมกันอ่าเชิญเหตุผลทำไมถึงปิดประตู
เป็น
<laughs> เดี๋ยวจะรู้เอง
ปกติปกติเขาเขาเปิดอู่เนี่ยเขาจะเปิดเปิดเปิดอู่ซ่อม
ครับ ครับ
ผมเนี่ย
ต้องปิดประตูซ่อม
ปิด ปิดอู่ซ่อม
ครับ เปลี่ยนอู่ซ่อม
ครับ
อ้าวสาเหตุเกิดจากอะไรนะเข้ามาดูด้านใน
ครับผม
แล้วจะรู้เองอาจารย์โต้งเชิญครับ
ก็โน่นข้างนอกเนี่ยใช่หมดเลย
โอ้ข้างนอกที่จอดนั้นก็รอซ่อมทั้งนั้นเลย
ใช่รอซ่อมอันนั้นอันนั้นซ่อมเสร็จหมดแล้ว
อ๋อซ่อมเสร็จแล้วไปจอดรอส่ง
รอส่ง ครับ ครับผมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยรอส่ง
อ๋อ รอส่ง แต่ด้านในนี้ซ่อมยังไม่เสร็จนะครับ รถน้อยมาก <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงทัน
ก็ต้องต้องทำไปเรื่อยๆครับไม่ไม่รีบเพราะงานซ่อมเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณรีบเนี่ยยังไงคุณก็ไม่จบ
ถูก
นะ
คือรีบ
ก็ต้องต้องให้เวลา
มันไม่ได้ละเอียดไม่ได้ดี
ใช่
อย่างอย่างเช่นคันนี้นะครับอขอกล้องเข้าใกล้หน่อยนะครับ
เหมือนเหมือนไอ้ตัวเนี้ย อ่าไอ้คันไอ้คันเนี้ย
คันนี้ก็คือ
อ่าระบบไฟ
นี่นะครับ
อ่า
สายไฟ
เซนเซอร์ไม่เสีย ตอนแรกเขาบอกว่าเซนเซอร์นี่เสีย
เป็นมัดๆครับ
แต่ว่าก็คือปัญหาคือหัวฉีดไม่ยก
อืม
แต่ว่าเอาหัวฉีดมาเปลี่ยนแล้วสัญญาณพันหาย
ครับ
scope ก็เวลาเราจับ scope แล้ว scope มันไม่ขึ้นมา
อืม
เราจะทำยังไง
ครับ
อ่าสุดท้ายก็คือสายไฟขาด
นั่นแหละ
ครับ
คือคือปัญหาโลกแตกเลยล่ะสายไฟ
ครับ
<laughs> มันต้องถกสายไฟทำอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ใช้รถใช้ถนนเวลาซ่อมรถยนต์นะครับ เราซ่อมจุดนี้จบแต่จุดต่อไปมันมีปัญหาซึ่งเราคาดเดาไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นณเวลานั้น
ครับ
เวลาวิ่งไปกระเทือน เราก็ อาการจะเกิด ไอ้ตรงนั้นต้องทำใจ เพราะการ
ก็ ส่วนพวกนี้ต้องบางทีแล้วตัว โอ บี ดี น่ะมันแค่แค่ชี้เป้า
ชี้เป้าเฉยๆ
แต่แต่การซ่อมแต่การซ่อมต้องอาศัยประสบการณ์ของช่างด้วย
เขาไม่ได้บอกว่าเสีย ครับ ครับ
ครับ
ต้องมีประสบการณ์ถ้าไม่ไม่มีประสบการณ์ไม่จบแน่นอน แต่ถ้าเจออาจารย์โต้งแบบนี้นะจบแบบสวยงามนะแน่นอน ไม่ต้องไปกินข้าวลิงพูดง่ายๆแบบ
ครับ
เจ้าของกินข้าวลิงไม่พอนะช่างกินข้าวลิงตามด้วยนะครับ เป็นอาจารย์ช่างนี่มากด้วยฝีมือท่านหนึ่งนะครับเนี่ยรถโฟล์ก ก็มาซ่อม โอ้และซ่อมไงทันอาจารย์
ก็เหมือนที่บอกแล้วครับก็ต้องไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ต้องรีบ
อืม อืม
แต่ว่าก็ต้องให้เวลาถ้าอาการหนักก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนก็มี
ครับ
แต่ถ้าซ่อมจริงๆนะมันไม่กี่วันก็เสร็จแต่ก็ต้องไปตามคิว
ตามคิวเพราะว่างานเยอะมากนะครับ
ครับผม ครับ
โดยส่วนมากอาจารย์โต้งจะลงมือเอง
ใช่ทำเอง
มีเครื่องตั้งศูนย์
ครับทั้งศูนย์ครับ
โอ้มีครบวงจรเลย
เป็นเป็นอู่เล็กๆที่
โอ้
ที่ลงไอตัว Hunter ดี เอส พี หกร้อย
ไม่เล็กหรอกครับอู่นี้ไม่ไม่เล็กแน่นอน
ฮะ
ข้างนอกปิด
ครับ
ประตูซ่อมนี่ไม่เล็กแน่นอนฝีมือไม่ธรรมดานะครับ
ครับผม ฮะ
ก็ ต้องอ่าเรียกว่าสู้ฮกในฝีมือของอาจารย์โต้งนะครับ เพราะงานขนาดนี้งานมารอซ่อมขนาดนี้น้อยอู่มากอะที่มี นะครับแทบนับอู่ได้ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ที่งานรอซ่อม เพราะฉะนั้นต้อง ยอมนับถือในฝีมือก็ดีการจัดการบริหารก็ดีแล้วก็การ ก้าวกระโดดของการทำงานก็ดี รู้วิสัยทัศน์ในการ เตรียมอะไร อะไรพร้อมการซ่อมพร้อมตรงนี้ก็คือน้อยอู่มาก ที่เพียบพร้อมแบบนี้นะครับ ก็ต้อง ต้องยกเครดิตให้นายหญิงนะนายหญิงอุตส่าห์ปิดร้านเสริมสวยแล้วมามาทำร้านอะไรให้ด้วยครับ
<laughs> ครับ ก็ผมคำเดียวครับผมพูด
ครับ
พูดคำเดียว
พูดคำเดียวนอกนั้นเขาพูดหมดเลยเขาเก็บตังค์เองหมด
สวยเหลือง เออพูดหมดครับ ใช่ใช่
<laughs> ครับ ก็ในในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์โต้งมาเยี่ยม ชมรมรวมช่างด้วยใจก็ขออวยพรให้กับ
ครับผม
อาจารย์โต้งและ
ครับ
อาจารย์ผู้หญิง สุขภาพแข็งแรงกิจการเจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมา นึกหวังสิ่งใดสมความปรารถนาและมีความสุขตลอดไปเป็นครูฝึกของชมรมรวมช่างด้วยใจ เร็วๆนี้ในอนาคตนี้ครับ
ครับผม
ครับต้องขอขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับผมครับ
งวดหน้าเราจะไปที่ไหนแล้วเราจะหาโครงการดีๆและแนะนำให้ดูว่า ช่างแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด จะมีดีขนาดไหนทั่วประเทศไทยอยู่ในชมรมรวมช่างด้วยใจ วันนี้เราสามท่านต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วคอยติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ